Bonjour ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Un peu de français avec Kru Ouan นะฮะหรือชื่อภาษาไทยว่าภาษาฝรั่งเศส เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับ Kru Ouan นะฮะก็รายการนี้นะก็จะมานำเสนอความรู้และก็คำศัพท์เล็กๆน้อยๆในภาษาฝรั่งเศส และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำได้เพื่อความสนุกสนานและก็ความบันเทิงส่วนตัวนะฮะ สำหรับในวันนี้ Kru Ouan ก็จะขอเสนอคำแรกคือคำว่า au lieu de นะ อีกครั้งนะฮะ au lieu de นะฮะสำหรับคำนี้นะฮะแปลว่าแทนที่จะนะเราไปดูตัวอย่างการใช้กันเลยนะฮะ Avant de se coucher, au lieu de téléphoner à Yaya, Nadège envoie un message d'amour à Kru Ouan นะ Je vais répéter encore une fois นะครูจะออกเสียงย้ำอีกครั้งนะฮะ Avant de se coucher, au lieu de téléphoner à Yaya, Nadège envoie un message d'amour à Kru Ouan แปลว่าอะไรฮะข้อความนี้ avant de แปลว่าก่อนที่จะ se coucher ก็เป็น verbe แปลว่าเข้านอนใช่ไหมฮะนะ au lieu de แปลว่าแทนที่จะนะ téléphoner à Yaya ก็แปลว่าโทรศัพท์หายาย่าใช่ไหมณเดชน์เนี่ย envoie นะ envoie นี่ก็มาจาก verbe envoyer ที่แปลว่าส่งใช่ไหมครับนะ un message d'amour ก็แปลว่า ข้อความที่เป็นความรักนะข้อความที่เกี่ยวกับความรักทั้งหลายนะ à Kru Ouan ก็คือถึง Kru Ouan โดยรวมนี้ก็จะแปลว่า ก่อนที่จะเข้านอน แทนที่จะโทรศัพท์หายาย่าณเดชน์กลับส่งข้อความรักไปถึง Kru Ouan นะฮะ au lieu เรามาดูคำว่า au lieu de นะฮะคำว่า au lieu de เห็นไหมฮะนะวิธีการใช้ก็คือ au lieu de ก็มักจะตามด้วย verbe infinitif หรือว่า verbe ที่ไม่ได้ผันนั่นเอง เห็นไหมว่ามันใช้ง่ายขนาดไหนณเดชน์ไม่ต้องผัน verbe เลยนะฮะ au lieu de แล้วตามด้วย verbe infinitif หรือ verbe ที่ไม่ได้ผันนั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกัน ตึง Après le travail, au lieu d'aller voir Tanti, Mario invite Kru Ouan à dîner. Je vais répéter encore une fois. Après le travail, au lieu d'aller voir Tanti, Mario invite Kru Ouan à dîner. ประโยคนี้หมายความว่ายังไงฮะ Après le travail แปลว่าหลังจากเลิกงานแล้ว หลังจากทำงานเสร็จแล้วเนี่ย au lieu de นะ แปลว่าแทนที่จะใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ verbe มันเป็น verbe ที่ขึ้นต้นด้วยสระนะ verbe aller ขึ้นต้นด้วยสระนะฮะ de ตัวนี้ก็ต้องลดรูปลงไปนะก็จะกลายเป็น au lieu d'aller voir จันจิ แทนที่จะไปหาจันจิ ใช่ไหมนะ Mario invite Kru Ouan à dîner มาริโอกลับไปชวนนะ verbe inviter แปลว่าเชิญชวนใช่ไหมกลับไปชวน Kru Ouan ไปทานอาหารเย็นด้วยกันว่าผู้ชายสมัยนี้ไม่ไหวเลยนะฮะ ก็วันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยว Kru Ouan ต้องขอไปตอบข้อความณเดชน์แล้วก็ไปกินข้าวกับมาริโอก่อนนะฮะ Merci beaucoup, au revoir, ciao.